อนาจารก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความผิดต่อบุคคลนะครับ ส่วนยอมความได้หรือไม่ต้องไปดูรายละเอียดก่อนว่ามันขนาดไหน มันเป็นเรื่องจริยธรรมด้วย อันนี้ต้องไปดูว่าเข้าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงตอนนี้ผู้บัญชาการโรงเรียนร้อยตรวจสอบอยู่นะครับ
ถึงขั้นปลดออกไล่ออกเลยไหมเนี่ย
ก็ต้องไปดู
ไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์พร้อมกันไหมคะคุณผู้ชม บอกได้เลยนะคะว่าประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคที่เอาไว้พูดเล่นอีกต่อไป เพราะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง พวกเราสามารถไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามข่าวของอมรินทร์ทีวีของเรานะคะ ก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้ชวนไปดูดอกกระเจียวบานที่เพลาเพลินมารอบหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมติดใจค่ะอยากจะไปกันอีก เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะยกทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์จากเพลาเพลินมาชวนทุกท่านไปท่องเที่ยวในฤดูหนาวกันค่ะ บุคคลที่เราจะพูดคุยด้วยในวันนี้นะคะสายตรงมาจากเพลาเพลินเลย คุณธนัชชาชลายนนาวิน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ จากบริษัทเพลาเพลินบูติกรีสอร์ทจำกัด แล้ววันนี้ให้เกียรติมาอีกหนึ่งท่านนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ วริศราวาลีประโคน ผู้จัดการโครงการอโรคยาเวลเนสศาลา บริษัทเพลาเพลินบูติกรีสอร์ทจำกัด สวัสดีทั้งคู่เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เนรมิตของเรากลิ่นคืออบอวลไปทั้งสตูดิโอ
พี่ต้นจะลงไปกลิ้งในดงดอก
ผมนึกว่าอยู่ฮอกไกโดฤดูร้อน
ลาเวนเดอร์ จริง ต้องถามคุณธนัชชาเลยค่ะว่า ปลายปีแบบนี้เพลาเพลินเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราได้พบเจอบ้างนอกจากลาเวนเดอร์คะ
ค่ะแน่นอนว่าช่วงนี้นะคะวันนี้เนี่ยลมหนาวมาแล้วที่บุรีรัมย์
แล้ว
เราก็เปิดฤดูการท่องเที่ยวปลายปีของเราด้วยลาเวนเดอร์เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีไฮไลท์สำหรับคนที่มาเข้าชมดอกไม้นะคะ ก็จะได้ชมพันไม้ลาเวนเดอร์นะคะ ที่จัดแสดงอยู่ที่เพลาเพลิน แล้วก็จะได้มาชิมมาช็อปนะคะ กับเมนูต่างๆของลาเวนเดอร์ด้วยนะคะ
พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดไหนที่จัดเตรียมไว้รอคุณผู้ชม
จริงๆเพลาเพลินพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 390 ไร่
โอ้โห
แต่ว่าโรงเรือนที่ปลูกลาเวนเดอร์เนี่ยก็จะอยู่ในเฟสของอุทยานไม้ดอกนะคะ นอกจากโรงเรือนลาเวนเดอร์แล้วเราก็ยังมีอีกทั้งหมด 6 โรงเรือนที่สอนเรื่องเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ แต่ว่าไฮไลท์นอกจากนั้นค่ะปลายปีอยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อนกันวันนี้พาน้องหมอจากอโรคยาเวลเนสศาลามาด้วย มาพักผ่อนแล้วได้มาดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็จะมีการนำลาเวนเดอร์ไปใช้ในส่วนของหัตถการด้วย
ค่ะ เป็นกิจกรรมอะไรคะคุณหมอ
ภายในอโรคยาเวลเนสศาลาก็นอกเหนือจะเป็นตัว Product ที่ทำเวิร์กช็อปแล้ว แล้วก็ยังมีหัตถการชื่อว่าชิโรดาราด้วยค่ะ คือว่าใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวผสมกับน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ค่ะแล้วก็หยดบนศีรษะของเรา พอเรานวดร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยเรื่องการนอนหลับได้ดีขึ้น
คนที่เป็นไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับอะไร
นอนหลับยาก
แล้วนี่คือแพทย์แผนไทยที่มีใบอนุญาต ประกอบกิจการทุกอย่างก็คือถูกต้องเลย
ทำไมถึงเลือกลาเวนเดอร์มาเป็นพืชเศรษฐกิจของเพลาเพลินฮะ
ค่ะ พืชลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นพืชที่เรา ศึกษาแล้วว่ามันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน
ทุกส่วนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดอกเนี่ยมันนำมาสกัดทำเป็นน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์นะคะ
ก่อนเข้ารายการมีโอกาสคุยกับคุณหมอแพทย์แผนไทยพบว่านอกเหนือจากไปชมดอกไม้แล้วเนี่ยกิจกรรมเวิร์กช็อปที่นักท่องเที่ยวแวะไปเพลาเพลินก็สามารถร่วมทำไอตัวผงฟูใช่ไหมฮะที่จะไปใส่ในน้ำแล้วก็ใช้ผ่อนคลายเท้าได้ด้วย รบกวนอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ตรงนี้คืออะไร
ได้ค่ะ ก็คือว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นเวิร์กช็อปที่เรา ทำร่วมกับของทางโรงแรมที่พักของเพลาเพลิน
มันเอาไว้ทำอะไร
ก็คือว่าถ้ามาพักเสร็จปุ๊บเราจะพาทำพวกผงฟูแช่เท้านอกเหนือจากแช่เท้าเนี่ยก็สามารถแช่ตัวได้อ่างอาบน้ำอะไรพวกนี้ ซึ่งสรรพคุณหลักๆอะค่ะพอเป็นตัวลาเวนเดอร์เนี่ยกับผิวหนังมันช่วยลดการอักเสบได้ หรือว่าถ้าเราไปแช่เท้าก็คือมันลดอาการเกิดเชื้อราได้ค่ะค่อนข้างดีมาก
ประโยชน์ของลาเวนเดอร์เนี่ยนอกจากให้เราไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ได้แล้วเนี่ยนอกจากตรงนี้แล้วมีอื่นต่อยอดทางเศรษฐกิจต่อไหมครับ
ค่ะก็ถ้าพูดในเชิงของ Product หรือว่าทางการแพทย์อะค่ะก็คือเราได้เอามาทำเป็น Product เกี่ยวกับ Aroma Therapy ค่ะอย่างของเราก็จะมีแบรนด์ชื่อว่าเอกายาค่ะคราวนี้เราก็ทำเป็นทั้งก้านไม้หอม น้ำมันหยดหอมระเหยที่เอาไว้ blend กับตัว diffuser ค่ะ ใช่
แบบปักเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ขวดเนี้ยนะฮะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ทำเป็นชา blend ค่ะ ซึ่งชาเราก็จะ blend กับสมุนไพรไทยอะค่ะ ช่วยเรื่องการนอนหลับได้ค่อนข้างดี
เข้าใจแล้วนี่ไงพี่ต้นที่เขาบอกว่าใช้ได้ทุกส่วนของลาเวนเดอร์เลยเอามาต่อยอดได้ครบเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้กิจกรรมที่เพลาเพลินถ้าคุณผู้ชมไป เดี๋ยวให้สาวสวยของเราเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าปลายปีแบบนี้ที่เพลาเพลินเหตุผลอะไรที่ต้องห้ามพลาดเลยคะ
ได้ค่ะก็จริงๆถ้าไปในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะมีกิจกรรม 5 อย่างหลักๆเลยที่อยากแนะนำอย่างแรกอยากให้ไปพักนะคะไปพักกับเราอย่างที่2คืออยากให้ไปทดลองทำกิจกรรมเวิร์กช็อปกับเรานะคะอย่างที่3อยากให้ลองไปชิมเมนูอาหารนะคะเพราะว่าเพลาเพลินก็โดดเด่นเรื่องของเมนูอาหารอร่อยเหมือนกันนะคะอย่างที่4ก็อยากให้ได้ไป relax กับในส่วนของอโรคยาเวลเนสศาลานะคะและอย่างที่5อย่าลืมไปช็อปแล้วก็กลับมาฝากคนที่รักค่ะ
โอ้โหกิจกรรมแน่นนะ
ครบถ้วนเลยแล้วคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยบอกเข้ามาส่งข้อความมาบอกเราว่าเอ๊ะเพลาเพลินคุ้นๆใช่ voucher ที่เรากำลังแจกอยู่ในแอปพลิเคชันโหวตข่าวใหญ่หรือเปล่าบอกคุณผู้ชมเลยว่ามาถูกที่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเข้าไปโหวตข่าวใหญ่มี voucher ที่พักให้10 รางวัล
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดใครรอไม่ไหวไปวันนี้ก่อนเลยได้นะคะงานจัดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะน้องพิน
ค่ะจริงๆตัวลาเวนเดอร์เนี่ยเราเริ่มโชว์ตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมานะคะยาวๆไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยค่ะ
โอ้โหยาวๆจริง
แต่พอไปตอนนี้อากาศดี
ลาเลยไหมล่ะลาเลยไหมล่ะ
เราพร้อมคน
เราพร้อมกัน3คนเลยไหมล่ะ
เอาดีไหมล่ะคุณผู้ชมเรายกทีมไปจัดกันท่ามกลางทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์น่ะ ดีมะ
ดี
พร้อมไปนะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปแล้วติดใจอยากจะสั่งซื้อพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีช่องทางในการติดต่ออีกไหมคะ
ค่ะจริงๆเรามีช่องทางโซเชียลมีเดียช่องทางหลักนะคะก็คือจะเป็น Facebook Instagram นะคะเพลาเพลินแต่ว่าถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ค่ะก็มีขายในช่องทางออนไลน์ทั้ง Line Shop Line My Shop นะคะ Shopee Lazada ก็จะเป็นเอกายาแบรนด์ค่ะ
ครบถ้วนเลยนะคะวันนี้ไม่อยากเอาความหอมออกจากสตูดิโอเลยอ่ะคุณผู้ชมอยากให้ไปสัมผัสจริงๆนะคะคำพูดที่บอกว่าวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เป็นความจริงได้เราเห็นสีม่วงด้วยสายตาแต่คุณผู้ชมจะไม่มีทางเข้าใจเลยว่ากลิ่นของเขาที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรเชิญชวนได้เลยนะคะที่บุรีรัมย์ที่เพลาเพลินตั้งแต่วันนี้จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะคุณธนัชชาชลายนนาวินผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์รวมไปถึงแพทย์แผนไทยประยุกต์คุณวริศราวาลีประโคนนะคะจากเพลาเพลินบูติกรีสอร์ทจำกัดขอบคุณทั้งคู่มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้เราขอไว้ได้ไหมคะ
อยากให้คุณหมอสอนทำเวิร์กช็อปหลังจบรายการ
ได้ค่ะ
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า 2.5 ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง 12 ธันวาคมนี้ 34 HD Application โหลดฟรีโหวตฟรีมีรางวัล
มาม่าโอเคสควิดอิง สเกมไหม
งานแต่งบ้านเพื่อคนรักบ้านเฟอร์นิเจอร์แฟร์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี เปิดวาร์ปรุ่นล่าสุด ทุกราคา hot price ทุก item 16-24 พฤศจิกายนนี้ จัดเต็มที่ Impact
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อยลองเลย
ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเลือก สู่การดูแลที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อเส้นทางสู่ความสำเร็จร่วมกัน 45 ปียันมาเพราะคุณเลือกเรา
Yanmar
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
หอม ใหม่ไฮยีนมีสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติไฮยีน
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิตปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
Because perfection is never finished. All new Camry. Progress beyond perfection.
ต้องแยกผ้าเยอะแค่ไหน สีถึงไม่ตกใส่กัน แค่นี้ หรือแค่นี้ ไม่ต้องแยกให้ยุ่ง ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก ช่วยกระจัดคราบหนัก พร้อมเทคโนโลยีป้องกันสีผ้าตกใส่กัน ซักรวมได้ง่ายๆ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง KA UV Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบา เอาอยู่ กันแดดต้อง KA
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็ม 5 นั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
4.7 ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็ม 5 เลยค่ะ
4.7 กับ 5 เนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม 4.7 ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็ม 5 รู้ใจประกันภัย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เด็กเทพเฟส เทศกาลดนตรีที่เทพที่สุด เสาร์ที่ 14 ธันวาคมนี้ ไบเทค Live at ไบเทค 12 ชั่วโมง กับ 16 ศิลปินตัวเทพโมเดิร์นด็อก Y Not 7 โยคีเพลย์บอยพราวสบายบัฟฟาโลเดอะมัสแรดเฮดทีบอนโลโซดีเจตุนและดีเจพิชชี่ติวเดนอัครีเดอะสนีซาวฮองคองแบ็คบลูสกายสุกัญญามิเกลเอสไอซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสออทิเก็ต7-Eleven ทุกสาขา หรือที่ www.allticket.com
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า 2.5 ล้านบาทกับ 5 หัวข้อข่าวใหญ่ตลอด 5 สัปดาห์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถยนต์มิตซูบิชิ Xpander และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายโหวตเลยบน 34 HD App เริ่มโหวต 8 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม 2567 สนับสนุนโดย
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชาอร่อย ลองเลย
ถ้าอยากได้เน็ตแรงเท่าเทียมต้อง Home Fiberland Plus จาก AIS 3BB Fiber 3 ได้เน็ตแรง 1 กิกทุกห้อง บันเทิงจัดเต็ม ฟรีค่าแรกเข้า ฟรี ซิมมือถือเพียง 899 บาท โทรเลย 1175 หรือ 1530
นุ่มหอมน้ำใหม่ไฮยีน มีสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติไฮยีน
เวลา 6 โมงเย็น
ทนได้ละ
เพราะเย็นจึงทันด้วยนวัตกรรมแอโรเทคช่วยลดอุณหภูมิสะสมบนพื้นผิว สีเบเยคูใหม่เย็นขึ้นจึงทนกว่า
สนับสนุนโดยนี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาวแวนิชสูตรสีขาวเปลี่ยนผ้าหมองให้ขาวขึ้นถึง5ระดับ เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัส ATM PU 2 in 1 กันซึมจอมพลังจากอุไรเพน AJEV มั่นใจไปให้สุดทาง ใหม่วิกซอออกซี่กลิ่นสปริงเฟรช
8:21 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะเชื่อเรื่องหลังความตายไหม แล้วแต่
ก็ไม่เคยสัมผัสนะ
มีใครกลับมาบอกด้วย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับมีคุณลุงขอนแก่นเนี่ยซึ่งแกเป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์แสนผวานี้แกหายตัวปริศนาจากบ้านมาประมาณสัก5วันหายังไงในละแวกบ้านเนี่ยหาไม่เจออยู่ดีๆแกมาเข้าฝันญาติของแกว่าแกตายที่นี่ที่นี่ที่นี่ญาติตื่นมาตอนเช้าแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเจอตายที่นี่ในฝันจริงๆฮะ
เฮ้ย
สภาพศพเนี่ยเหมือนอยู่จมดินตัวรถก็จมดินได้ฮะ
ของแบบนี้เขาบอกว่าบางคนเราจะรู้ทุกคนจะรู้ด้วยตัวเองก็ต่อเมื่อถึงเวลานะ
เพราะฉะนั้นจะบอกใครไม่ได้
แต่ว่าเรื่องที่ไปตามให้ญาติมาดูอันนี้ก็แปลกจริงอ่ะคุณผู้ชมดูหนุ่มคนนึงกันหน่อยค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วซิ่งคือถ้าปกติแล้วขี่ซิ่งความปลอดภัยก็เหลือน้อยลงอยู่แล้วนะแต่ว่านี่เมาเข้าไปอีกค่ะเมาด้วยซิ่งด้วยคุณผู้ชมน่าจะทายออกแหละว่าน่าไปจบที่ตรงไหน
เพิ่งขยับนะครับพี่ แต่พี่จะเพิ่งหลับนะ อยู่
อย่างเดียวเลย
ถึงบ้านปลอดภัยขอบคุณพี่ตำรวจด้วยนะคะเรื่องใหญ่ข่าวใหญ่ในประเทศไทยมีมากมายคุณผู้ชมแต่ว่าอะไรใหญ่ที่สุดคุณผู้ชมร่วมโหวตกันหน่อยนะคะในข่าวใหญ่ข่าวเด่นข่าวดังปลายปีนี้5สัปดาห์มี5เรื่องใหญ่รอคุณผู้ชมให้เข้าไปโหวตกันค่ะอย่างสัปดาห์นี้เขากำลังโหวตกันเรื่องของข่าวการเมือง
การเมืองใช่ฮะ
การเมืองเรื่องอะไรใหญ่สุดคุณผู้ชมเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าที่เห็นอยู่ด้านฝั่งซ้ายเนี่ยใหญ่ๆเลยตรงนี้เนี่ยรถยนต์ Mitsubishi Xpander นะคะมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV เครื่องซักผ้าฮิตาชิแล้วก็แพ็กเกจที่พักเพลาเพลินที่เราเพิ่งพาไปดูเมื่อกี้มีอยู่10ที่ด้วยกันคุณผู้ชมทั้งหมดนี้รวมกันมากกว่า 2,500,000 บาทมีเรื่องอะไรใหญ่บ้างชมกันหน่อยค่ะ
ข่าวใหญ่การเมือง ยุบพรรคก้าวไกล แพทองธารนั่งนายก
พี่น้องประชาชน
แจกจริงเงินหมื่นดิจิทัล บิ๊กป้อมแตกหักธรรมนัส
เข้าไปโหวตกันได้เลยนะคะ ที่เดียวที่เดิมเลยค่ะ 34 HD App และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งหมดที่เตรียมไว้ 2 ล้านกว่าเนี่ยจะเป็นของใครกันบ้างนะคะ อ่ะโหวตกันเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมวันหนึ่งโหวตได้ 3 เวลาเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาใจบุคคลที่อยากตามหาหุ่นในอดีตที่หายไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากตามหาคนหายในอดีตเอวเคยเป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันมันเป็น O แล้วใช่ไหมทำยังไงให้กลับไปเป็น S วันนี้มีตัวช่วยค่ะ
ต้อนรับพี่มิ้นท์สรทันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาแก้ปัญหาให้ตรงจุด